ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับ ผมที่ อุทยานบ้านสวน 2ครับผมก็ วันนี้มาเยี่ยมนะครับ เยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาครับ <laughs> มาเยี่ยมน้องวัวครับ ผมก็ไม่ได้มาสักพักหนึ่งเหมือนกันแล้วเนาะพี่น้อง นะครับ ผมมาก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันครับ ดี แต่ทางเข้าเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง วันนี้มีเรื่องน่าดีใจด้วยครับ เดี๋ยวจะดีใจอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เอาเรามาดูตั้งแต่ทางเข้าเลยครับพี่น้องนี่ครับ ทางเข้าก็มีนี่ครับไก่ตัวหนึ่ง <laughs> ต้มแซ่บๆโอ้ยพี่น้องดีครับ ผักเพิกอะไรเต็มไปหมดเลยครับนะก็พอมีฝนมีอะไรบ้างอยู่ครับเขตนี้ นะครับ ทางบ้านสวนผมถนนจะฝนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผม นี่พี่น้องมีซุ้มประตูด้วยครับ รอบนี้มามีซุ้มประตู นี่ดูครับ เขียวอยู่ครับ เขตนี้ยังเขียวเขียวอยู่ เปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่พี่น้อง นะครับ ผม ไปกันเรื่อยๆครับ มีอะไรน่าดีใจวันนี้ <laughs> สงสัยจะถูกหวยหรือเปล่าพี่น้อง โอ้ยนู่นครับพืชผักอะไรเต็มอยู่ฟากนู่นนู่น นะครับ ผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆแล้วครับประมาณ5 โมงเย็นแล้วพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านไร่บ้านทุ่งนะครับ ธรรมดามันต้องเป็นหน้าที่ ปักบงปักเบ็ดแล้วนะครับ ผมแต่ว่า มันไม่มีอะไรให้เราได้ปักเลย พี่น้องนี่ครับ มีแต่บรรยากาศให้มานอนเล่น <laughs> ดูครับข้าวก็เขียวแค่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่มันมี น้ำไหลเข้าไปครับ นอกนั้นก็เหลืองไปหมด เขียวแค่ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่น้ำไหลมาจากป่า ครับน้ำไหลมาจากป่าก็จะกักไว้ได้แค่นาเดียว นะครับ นาเดียวก็จะมีน้ำดูฟากนู้นจะเหลืองนะครับ ช่วงเย็นจะย้อนแสงหน่อยพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ จะเขียวอยู่แค่ตรงนี้แหละ ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ข้าวเย็น <laughs> โอ้หญ้าเย็นครับไม่ใช่ข้าวพี่น้อง หญ้าเย็นให้วัวนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้น ข่าวดีไม่ได้อยู่ในนี้ครับ อยู่ข้างนอกเดี๋ยวค่อยไปดูกันพี่น้อง นี่ครับ อีกมุมหนึ่งครับ ของเถียงน้อยไปนาตืด นะ มันก็เจอหน้าฝนมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆแหละครับ ดูพี่น้องตรงไหนมีน้ำข้าวก็จะเขียวเขียว ไม่มีน้ำก็จะเหลืองอร่าม บรรยากาศบ้านๆพี่น้อง น้อยนาครับติ๊บติ๊บภาษาเขมรคือติ๊บ อ้าวพี่น้อง มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อลูกศิษย์ลูกหา ครับเหลือไม่กี่ตัวครับผม ลูกชายผมหายไปแล้วครับพี่น้อง อัตตาลผมไม่อยู่แล้วนะครับผมก็ เนาะ ธรรมดาแล้วครับมันลำบากยากเย็นอะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนก็ นะครับ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วครับผมพี่น้อง ก็เหลือไว้แต่ลูกหลานนะครับแล้วก็แม่พันธุ์นะครับ ดูครับปื๊ด นี่ครับ ผักบุ้ง นี่ครับบางท่านที่เคยติดตามก็จะจำได้ที่ผมเรียกผักบุ้งผักบุ้งนะครับ อันนี้สงกรานต์ครับตัวจอยๆสงกรานต์ผักบุ้ง นี่ครับ หลายตัวนี่ก็จะมีแต่ลูกกระตาลนะครับลูกกระตาลกับทั้งหมดเลยครับ3 4 5ตัว ลูกกระตาลนะครับแล้วก็จะมีนี่ ตัวน้อย2ตัวนี่ครับ ข้างบนนี้จะเป็นลานปลูกหญ้านะพี่น้อง นี่ครับ2ตัวนี้ก็เป็นลูกกระตาล เป็นตาลน้อย เฮ้ย ว่าไง ว่าไงจำกันได้ไหมท้องป่องเลยนะพวกเราเนี่ย เอ้ <laughs> ดู เอ้ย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 เอา นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศคอกวัวฟาร์มวัวครับผม นะครับก็บางท่านอาจจะเพิ่งเคยเห็นก็ผมยกยอดมาให้พี่ชายลูกพี่ลูกน้องกัน ช่วยเลี้ยงให้ครับช่วยเลี้ยงให้ ผมก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้พ่อพันธุ์ปล่อยไปแล้วนะครับอาตาลบางคนก็จำได้อาตาล อันนี้ก็จะเป็นน้องอาตาล ครับอาตาลตัวใหญ่สวย เดี๋ยวจะไปดูน้องอาตาลอีกตัวหนึ่งครับข่าวดีอยู่ที่นั่นแหละพี่น้อง <laughs> เอาบรรยากาศบ้านๆเราบ้านทุ่งพี่น้องเอ้ยกระท่อมเถียงนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกข้าวครับ เอาจะถ่ายให้ดูว่าจะมาหรือไม่มาครับวันนี้ พี่น้องมืดๆมาแล้วครับ มาหรือไม่มาเดี๋ยวก็รู้กันแหละครับเนาะ มืดมาแล้วแต่มืดไกลๆอยู่ โอ้กึบๆนู้ครับข่าวดีจะอยู่ทางนู้นพี่น้องเห็นลางๆไหมหนู นะครับปีใหม่ครับปีใหม่เดี๋ยวไปดูกันพี่น้องข่าวดีอะไร เขาตั้งท้องหรือเปล่า <laughs> เอาเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตัวเล็กอย่าออกไปข้างนอกดิ นี่พูดนิดเดียวมองหน้าหาเรื่องอย่า <laughs> อันนี้ก็กลายจากวัวกระโดนนะครับวัวกระโดน ก็เริ่มกลายพันธุ์เข้ามาแล้วครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์อาจารย์ก็จะเป็น สายเลือดบราหมันครับ บราหมันผสมกับวัวกระโดน ก็จะเป็นวัวกระเดิด ใช่หรือเปล่าล่ะเอ้ย คำๆด้วยพี่น้องวัวกระเดิดจักแปลว่าหยังดอก นี่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะพี่น้อง นะ ชมกันไปยาวๆเลยครับผม จะได้เห็นบรรยากาศที่มันแปลกหูแปลกตาบ้างเนาะ ส่วนมากก็จะเห็นแต่หาปลาหวานแหกัน อันนี้มาหวานวัวก็ได้ครับวันนี้ โอ้ยมาดูความแห้งแล้งของบ้านเราเด้อพี่น้อง ก็มีอย่างเลยครับมีแต่ หญ้ากับข้าวเหลืองๆนะครับบางท่านถ้าเห็นแบบนี้หรือบางท่านที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่ก็ สู้ๆกับหน้าที่การงานเด้อครับเห็นไหมชาวไร่ชาวนาเรามัน ลำบากเด้อพี่น้อง นะครับ ข้าวก็ไม่ได้จะได้ข้าวขายบ้างก็ไม่ได้จะข้าวกินก็จะไม่มีอยู่แล้ว โอ้มันทุกข์มันยากพี่น้อง มันลำบากนี่ครับ เห็นไหมครับอัดอัดอัดนี่เขียดยังบอกว่าอัดอัดอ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 ัดคืออดนะครับอดอดอดปีนี้อดแท้ <laughs> นี่นะครับ เป็นปีที่โหดที่สุดแล้วครับผม เกี่ยวกับข้าวนะครับ ดูพี่น้องอาจจะย้อนแสงหน่อยเดี๋ยวผมเบี่ยงมาทางนี้หน่อยครับ แต่ต้นข้าวยังอยู่ถ้าพอมีฝนมีน้ำมาช่วง ไม่เกิน กันยานี้นะครับหรือกลางๆตุลาก็อาจจะพอได้เกี่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่มาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปีใหม่ของเราปีใหม่ของเรา มีลูกตัวน้อย มีลูกตัวน้อยให้ได้ดูแล้วครับผมลูกแรกนะครับ ว้าว ไหน นี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับ ไหน นี่ ตัวผู้ครับพี่น้อง โอ้ เอาครับมาถึงมาอึใส่เลยใช่ไหม อึหรือเยี่ยวนี่ ตัวผู้ครับคลอดเมื่อวันที่8พี่น้อง8 กันยานะครับผมถ่ายวันนี้วันที่10แล้วครับผมที่10นี่ครับผลผลิตโอ้ขี้จริงๆสงสัยจะให้หวยครับ คลอดวันที่8เดือน9อ้าวพี่น้อง89แท้89มาแท้พูดปุ๊บฟ้าร้องเลยบึ้มเลยเนาะ โอ้เชือกพันเชือกพันเดี๋ยวต้องปลดเชือกช่วยแล้วพี่น้อง โอ้นมใหญ่ โอ้น้ำนมไหลจั่วจั่วจั่วเลยครับดูครับ ดูครับ น้ำนมไหลทั้งวันแล้วมั้งนี่ นมมันใหญ่มากครับผม โอ้ เอา เริ่มเลยครับผมพี่น้อง ลูกตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้พี่น้องเดี๋ยวคอกสองมาผมจะลงชาโลเล่ครับ ชาโลเล่เลือดร้อย อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ครับยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า เลือดชิดครับเลือดชิด นะครับก็จะเป็นท้องแรกพี่น้องโอ้ขี้เหลือง เย้เอาละพี่น้องได้เลขแล้วครับงวดนี้ได้เลขแล้วครับผม ก็นี่แหละครับข่าวดี สำหรับผมด้วยครับเพราะผมได้ลูกวัวไงคนอื่นอาจจะไม่ใช่ข่าวดีเป็นข่าวดีสำหรับผม <laughs> ข่าวร้ายก็คือนี่ครับ ไม่มีข้าวเลยครับ มีแต่หญ้าเหลืองๆนะข้าวมีเหลืออยู่นาเดียวโอ้โหพี่น้อง นะครับนาเดียวจะกินยังไงหมด โอ้ยหนูครับ พี่น้องแพลนๆดูคร่าวๆนี่นะครับ ความแห้งแล้งอะไรต่างๆมันก็เผชิญกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ความยากลำบากนะข้าวนา ไม่มีน้ำไม่มีข้าวก็ไม่มีอะไรกินก็โอ้ลำบาก ครับไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่าพี่น้อง ดำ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  อาจจะถึงอยู่มั้งครับ นิดๆหน่อยๆดูพี่น้องไม่มีอะไรนะครับธรรมดาต้องปักเบ็ดนะครับช่วงนี้ เอาใครมาสร้างคอกวัวใกล้ๆทางนู้นพี่น้อง มองเห็นหรือเปล่าเห็นแต่เพิง คอกวัวนะครับ โอเคพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผมมีข่าวดีมาฝากนะวันนี้ <laughs> โอเคครับเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผม